วันนี้จะพาทุกท่านมาแกะดูฟิวส์ที่อยู่ในมัลติมิเตอร์กัน เชิญรับชมข้างในคลิปได้เลยครับ สวัสดีครับ My Modify วันนี้พวกเราจะมาแกะดูฟิวส์นะครับ ซึ่งผมเข้าใจว่ามัลติมิเตอร์ตัวตัวนี้ฟิวส์ขาดแล้วนะครับ เพราะว่า ผมเคย ก็คือซึ่งผมลองวัดดูนะครับ วัดดูจาก แอมป์นะครับของ มัลติมิเตอร์คือแอมป์ไม่ขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองทดสอบดูนะครับ แล้วก็หมุนไปที่ แอมป์นะครับ ดูว่าแอมป์จะขึ้นเท่าไหร่ ก็ ลองแตะดูนะครับ สังเกตไหมครับ แอมป์มิลลิแอมแม้แต่มิลลิแอมไม่ขึ้นอะไรสักอย่างเลยนะครับ ดังนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะมาแกะดูข้างในกันว่าฟิวส์มีลักษณะยังไงนะครับสำหรับมัลติมิเตอร์ตัวนี้ เริ่มต้นผมก็จะต้อง เอาสายไฟออกก่อนนะครับ เสร็จแล้ว ข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็จะมีน็อตอยู่นะครับ เราก็จะหมุนน็อตออก มัลติมิเตอร์ ตัวนี้รู้สึกว่าผมเคยเอาวัด กระแสนะครับ แล้ว น่าจะ ฟิวส์น่าจะขาด เดี๋ยวเราก็คือถ้าฟิวส์ขาดเดี๋ยวเราก็หาฟิวส์ตัวใหม่มาเปลี่ยนกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเราก่อนที่จะไปซื้อนะครับ ก็อาจจะมีขายนะครับใน Lazada Shopee หรือว่าร้านอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปก็น่าจะมีขาย แต่ตอนนี้เรายังไปซื้อไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าขนาด นะครับของแอมป์ที่อยู่ข้างใน มีลักษณะยังไง เดี๋ยวเราจะ ลองมาแกะดูกันนะครับ บางท่านถ้าหากว่าเรามีมัลติมิเตอร์ในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ ลองแกะทำตามได้นะครับ หากว่าฟิวส์ของเรามีปัญหานะครับ จริงๆแล้วฟิวส์ขาดมันก็สามารถที่จะวัดค่าอื่นๆได้นะครับ ยกเว้นแอมเนาะแอมวัดไม่ได้นะครับ ตอนนี้ผมแกะออกมาเรียบร้อยแล้วล่ะ อันนี้ก็เป็นถ่านนะครับถ่านที่อยู่ข้างในเราก็เอาเจ้าถ่านออกก่อน แล้ว ต่อไป เดี๋ยวนะฮะ ต่อไปผมต้องแกะยังไงครับ หรือว่าแกะตรงนี้ออกมาเลยหรือเปล่า คือผมก็ไม่เคยแกะ ดูฟิวส์ข้างในนะครับ ก็ยังไม่ทราบว่า ฟิวส์ของเขาจะเป็นอย่างไร เอ่อ แกะยังไงครับ <laughs> ผมแกะไม่เป็นนะครับเนี่ย น็อตน็อตผมก็เอาออกแล้วนะ น็อตเอาออกหมดแล้ว คิดว่ามันน่าจะ เอ่อ ใช้ ไขควงลอง ลองแกะแกะดูไหมครับ ใช้ไขควงลองแงะแงะดูน่าจะออกไหม อืม เดี๋ยวนะ อืม อืม เดี๋ยวนะฮะ เอ่อ ออกยากครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จะเอาออกได้ด้วยวิธีไหน ฟิวส์อยู่ข้างในต้องเปลี่ยนฟิวส์ อืม ข้างในตรงนี้ก็ไม่มี เอ่อ ไม่มีน็อตอะไรละนะครับ น็อตสี่ตัวเอาออกก็น่าจะแกะจากด้านหน้า น่าจะแกะจากด้านหน้า เดี๋ยวนะฮะ อ๋อ เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าขยับนิดนึงนะครับ รู้สึกว่าขยับนิดนึง อ่า ขยับนิดนึงนะครับ มีขยับครับ มีขยับ อืม อืม ครับ อืม มีขยับครับ คือ ตั้งแต่ซื้อมาผมไม่เคยได้แกะนะครับ มีแต่จะเปลี่ยนถ่านแต่ฟิวส์ข้างในผมไม่เคย แกะ ก็เลย ไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มจาก อ๋อ ครับผม อ่า อ่า เดี๋ยวนะฮะ ต้องคงต้องใช้ความ ระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวอุปกรณ์ข้างในอาจจะมีหลุดหรือเปล่า ก็ ต้องมาลุ้นดูกันครับ อืม ข้างในเป็นแบบนี้ครับผม ข้างในเป็นแบบนี้ โอ้ โอ้โห ตรงนี้คือฟิวส์นะครับเนี่ย ทำไมฟิวส์ไม่มีครับ ผมก็แปลกใจ ตรงนี้คือฟิวส์นะครับเนี่ย เพราะว่าฟิวส์หลอดครับ ตรงนี้เป็นฟิวส์ที่อยู่ของฟิวส์หลอด ด้านนี้กับด้านนี้ เอ๊ะ ตัวนี้ผมไม่เคยแกะนะ แต่ทำไม ไม่มีฟิวส์ครับ หรือว่า ผมจะโดนหลอกมาตั้งแต่ต้น <laughs> อันนี้ก็ไม่ทราบนะครับแต่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ อ่า เดี๋ยวนะ โฟกัสหรือเปล่าครับ ตรงนี้นะครับนี่ฟิวส์ ฟิวส์จะต้องอยู่อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า เป็นฟิวส์หลอด มันเหมือนคือมันเหมือนกับฟิวส์ปลั๊กไฟทั่วไปอะครับ เดี๋ยวนะ มันไม่ค่อยโฟกัส ตรงนี้หนึ่งตัว แล้วก็ตรงนี้ อีก หนึ่งตัว นะครับ ไม่มีฟิวส์ครับ ผมก็ว่าทำไมผมเช็คกระแสไม่ได้สักที เพราะว่าด้านหน้ามันเขียนว่า อย่างตรงนี้นะครับ คือถ้าหากว่าเราย้ายสายแดง ถ้าหากว่าเราย้ายสายแดงมามาเสียบตรงเนี้ย ที่ว่าเขียนว่า สิบ แอมป์ตรงเนี้ย คือมันสามารถที่จะทนกระแสได้ สิบ แอมป์เราก็วัด กระแสได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เป็นเป็นถ่าน เป็นก้อนถ่านเล็กๆ อย่างเงี้ยนะครับ ที่กระแสไม่เกิน สิบ แอมป์เนี่ย เราก็สามารถจะวัดได้เลย แต่ปัจจุบันนี้ผมก็ว่ามัลติมิเตอร์ตัวนี้ผมวัดแต่ วัดแต่โอห์ม วัดแต่ความต่างศักย์ แรงดันนะครับ แต่กระแส ผมก็ว่าทำไมผมวัดไม่ขึ้นเลย ทั้งๆที่ผมไม่เคยแกะนะครับ ตัวนี้ตั้งแต่ซื้อมาเนาะ อันนี้ครั้งแรกเลยที่ผมแกะเนี่ย ก็คือมันต้องมีฟิวส์ครับ เพื่อที่จะถ้ากระแสเกินมันก็ฟิวส์จะขาดจะตัด แต่ผมแกะดูฟิวส์ไม่มีครับ เอ๊ะ ซื้อมาโดนหลอกหรือเปล่านี่ แต่ผมผมก็ใช้มาตั้งนานนะครับไอ้ตัวเนี้ย แล้วก็เห็นหลายท่านรีวิวใน YouTube ก็มีเยอะเหมือนกันนะยี่ห้อเนี้ยนะครับ <laughs> แบบนี้ผมคงต้องไปหาฟิวส์ครับ ไปหาซื้อฟิวส์มาใส่ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะออกไป หาซื้อฟิวส์มาใส่ก่อน แต่ไม่รู้ว่าวันนี้ผมจะทำคลิปทันหรือเปล่านะ เพราะว่าตอนนี้มันก็ห้าหกโมงเย็นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าได้ฟิวส์มาแล้วผมจะ เราจะมาชมกันนะครับ ตอนใส่ฟิวส์แล้วก็จะทดสอบเครื่องดูว่าวัดกระแสขึ้นหรือเปล่านะครับ ครับก็มาต่อจากตอนที่แล้วนะครับที่ว่าเราแกะ มัลติมิเตอร์นะครับที่ว่าฟิวส์มันขาดนะครับ ก็ ไม่มีฟิวส์ก็เลยไปหาซื้อฟิวส์มา อันนี้ก็เพิ่งได้มานะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอามาใส่ใน ช่องนี้กันนะครับ ก็ ผมก็ได้ซื้อมาแล้วนะครับฟิวส์ ขนาดที่เราจะต้องใส่ลงไปในมัลติมิเตอร์นะครับก็มีสองขนาดนะครับ มี อันนี้อันนี้ผมแกะกล่องออกมาแล้วนะครับ ก็ มีขนาดสิบแอมป์นะครับกับ หกร้อยมิลลิแอมป์นะครับ อันนี้เป็นขนาดไหนครับอ๋อนะครับ อันนี้อันนี้เป็นขนาด สิบแอมป์นะครับขนาดสิบแอมป์ ก็ขนาดสิบแอมป์เดี๋ยวเราต้องเอามาใส่ ช่องนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องเอามาใส่ช่องนี้ ซึ่งตรงนี้ จะเขียนจะเขียนว่า สิบแอมป์นะครับ เอ่อกล้องอ่าตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้นะครับที่ ที่ที่ที่ปลายนิ้วเนี้ยนะครับ อ่าครับผมเดี๋ยวเราต้องมาใส่ช่องนี้นะครับขนาดสิบแอมป์ เอ่อ ความยาวก็พอดีนะครับเพราะว่าผมก่อนที่ผมจะสั่งซื้อไปทางออนไลน์เนาะผมก็วัด วัดความยาวของช่องใส่เรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ ก็อันนี้สิบแอมป์เดี๋ยวเราต้องแกะใส่นะครับ อีกอันหนึ่งอันนี้ก็คือเป็นหกร้อยมิลลิแอมป์นะครับ หกร้อยมิลลิแอมป์ คนขายเขาก็เขียนติดตรงนี้เนาะ นะครับ หกร้อย หกร้อยมิลลิแอมป์ ซึ่งเราจะเอามาใส่ด้านนี้ นะครับ ด้านนี้เขาก็จะเขียน นะครับหกร้อยมิลลิแอมป์ อ่า นะครับกล้องกล้องโฟกัสอยู่เนาะ ตรงนี้นะครับ ก็คือ อ่าต้องใส่สองข้างนะครับใส่สองข้าง ก็ อ่า ก็เชื่อว่าตรงตรงสิบแอมป์เนี่ยนะครับก็คือช่องที่เราจะใช้ตรงนี้นะครับส่วนหกร้อยมิลลิแอมป์น่าจะเป็นด้านนี้นะครับเวลาเราวัด นะครับตรงมิลลิแอมป์ด้านนี้ นะครับ อ่า ครับผม ซึ่ง ซึ่งครั้งก่อนนะครับผม เอ่อ ก็คือเครื่องนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมเคยแกะหรือยังตามที่ได้พูดไปนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าผมผมไม่เคยแกะนะ นะครับ แต่ทำไม ฟิวไม่มีอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะเอาฟิวนะครับฟิวใส่เข้าไปเพื่อที่จะ วัด เรื่องของกระแสได้นะครับก็คือก็คือเรื่องของแอมป์วัดได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอาสิบแอมป์ใส่ก่อนนะครับ สิบแอมป์ใส่ก่อน อันนี้ผมซื้อรู้สึกว่าตัวละ จำราคาไม่ได้แล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผม เปิดให้ดูดีกว่า อ่าสามสิบบาท แต่ยังไม่รวมขนส่งนะครับ ตัวละยี่สิบเก้าบาทยังไม่รวมขนส่ง ก็น่าจะตัวละ สามสิบกว่าบาทหนึ่งตัวก็ ก็ถือว่า แพงเหมือนกันนะครับ <laughs> แพงเหมือนกันนะครับตัวเล็กๆนะครับตัวเล็กๆตัวเล็กมากนะครับความยาวประมาณหนึ่ง หนึ่งเซน นะครับตัวละ สามสิบกว่าบาทน่าจะเกือบสี่สิบอะนะครับ ก็ไม่เป็นไร นะครับเราสั่งซื้อทางออนไลน์ก็สะดวกสบายไม่ต้องเดินเดินหาร้าน นะครับ แต่ถ้าเป็นร้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็น่าจะถูกเนาะนะครับหรือว่าเพื่อนๆที่ทราบแหล่งขายถูกๆก็บอกใต้คลิปก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะตามไปซื้อครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมา แกะใส่เลยนะครับ เริ่มต้นด้วย คือผมคืออันนี้ผมซื้อมา มาสี่ตัวเลยนะครับเพราะว่าผมมี มัลติมิเตอร์อีก อีกหลายตัวที่จะต้อง รอการเอาไปใส่นะครับผมก็ซื้อ สำรองไว้เลยนะครับซื้อมาเลย ก็สี่ตัวนะครับสำหรับสิบแอมป์ วิธีการใส่นะครับ อ่าตรงนี้สิบแอมป์ใช่ไหมครับ ช่องนี้สิบแอมป์ผมก็คือกล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับผมก็ใส่เลยครับ ฟิวส์เขาไม่มีไม่มีหัวไม่มีท้ายเนาะนะครับใส่สลับใส่ข้างไหนก็ได้นะครับ อ่าผมก็ใส่ลงไปเลย กดลงไปครับ เสร็จครับแค่นี้เอง ฟิวส์ การใส่ฟิวส์ไม่ยากครับ มันก็เหมือนฟิวส์หลอดเนาะ เหมือนฟิวส์หลอดครับอ่ากดลงไปแน่นๆเท่านั้นเองจบ ต่อไปผมก็จะเอาตัวหกร้อยมิลลิแอมป์ใส่ครับ หกร้อยมิลลิแอมป์ใส่เข้าไป คนขายเขาก็เขียนติดเนาะ ตรงนี้นะครับ ขนาด ขนาดที่ใช้ก็คือ สามจุดห้า มิล เออไม่ใช่ครับ เอ่ออ๋ออ๋อใช่ครับ สามจุดห้า มิลคูณสิบ มิล สามจุดห้า นี่น่าจะเป็น เอ่อเส้นผ่าศูนย์กลางนะนะครับ ส่วนสิบมิลก็คือความยาวนะครับ อันนี้ขนาดนะ ขนาดที่ใช้ในมัลติมิเตอร์ของผมตัวนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นไซส์มาตรฐานนะครับไซส์นี้นะ ถ้าเพื่อนๆไปซื้อก็ ก็คิดไซส์ไหนไม่ออกก็คิดไซส์นี้ก็แล้วกันนะครับน่าจะเป็นไซส์มาตรฐานนะ อ่ะอันนี้คือหกร้อยมิลลิแอมป์นะครับ หกร้อยมิลลิแอมป์ผมก็จะเอาใส่ ใส่ฝั่งนี้ ฝั่งที่เป็นหกร้อยมิลลิแอมป์นะครับ ผมก็ใส่เลยนะครับใส่ลงตรงๆเสร็จแล้วก็ กดลงไปครับ อ่าคือฟิวส์ในลักษณะนี้มันก็จะเป็นเหมือนกับเป็นก้ามปูรอเลยอะนะครับเหมือนกับเป็นง่ามง่ามหนังสติ๊กรอเลยอะนะครับเราก็ เสียบลงไปแบบนี้นะครับจบเลย ดังนั้นแล้วตอนนี้ผมมีฟิวส์ทั้งสองด้านละต่อไปก็จะเป็นการประกอบเข้าที่เดิมครับ ประกอบเข้าที่เดิม ผมก็จะ ก็ไม่มีอะไรครับ ด้านไหนเป็นด้านหัวด้านท้ายเดี๋ยวนะ ด้านไหนเป็นด้านหัวด้านท้ายอ๋อด้านนี้ครับโอเค ครับผมก็จะใส่ลงไปครับ คือมัลติมิเตอร์แต่ละรุ่นมันก็อาจจะประกอบคล้ายๆกันนะครับมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ เราก็ดูช่องนะครับในการ กดลงนะครับ เดี๋ยวนะ เออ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 เดี๋ยวนะฮะ อ่าผมก็ใส่ช่องนี้ ช่องนี้ อ๋อเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะครับ อืม อ๋อหรือว่าผมใส่ผิดด้าน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะน่าจะใส่ผิดด้านครับโอเค อ่ะโอ้ใส่ผิดด้านครับผม ใส่ผิดด้านทีนี้ก็ อ่า คือใส่ผิดไม่ผิดนะครับเราดูขอบถ้ามันเรียบ สนิท นะครับแสดงว่าโอเคถูกต้องแล้วนะครับใส่ถูกด้านก็จะใส่ง่ายหน่อยใส่ผิดด้านก็อย่างว่านะครับเหมือนเมื่อกี้ นะครับทีนี้ก็จะเอาตัว ตัวนี้ ตัวนี้เดี๋ยวนะครับ ตัวนี้เป็นฝาปิด อันนี้ ครับ อ๋ออันนี้ฝาปิด แบตเตอรี่ครับ ใส่แบตเตอรี่ลงไปครับแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ก็ใส่ง่ายๆครับ ขั้ว บวกขั้วลบ ให้ถูกต้องแค่นั้นเอง ใส่ลงไปครับใส่ลงไป เสร็จแล้วก็ อืมเดี๋ยวนะฮะ อืมอ่ะตอนนี้มันต้อง สวมแบบนี้ครับ เสร็จแล้วก็ ลงไปครับ อ่า ง่ายๆนะครับอันนี้ผมไม่แนะนำนะนะครับในการใส่ประกอบเพราะว่ามัน มันไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ อ่า แล้วก็ขันน็อตครับ ขันน็อตยึดลงไป อ่า การขันน็อตนะครับ ถ้าหากว่าเราหมุนดูถ้าหากว่ามันฝืดๆเราก็อย่าไปฝืนให้เราหมุนกลับออกมาก่อน นะครับหรือว่าลองเปลี่ยนน็อตดูเพราะว่าบางทีมันเรามีหลายตัวนะครับ ตัวไหนก็ไม่รู้ว่าตัวไหนเนาะนะครับ ผมก็ คือมันลักษณะคล้ายๆกันนะครับขนาดเท่ากัน ก็ลองเปลี่ยนตัวที่ใช่ ตัวที่ไม่ใช่เราก็เอาออก อย่างอันนี้ผมรู้สึกมันมันฝืดๆนะ นะครับผมก็ถอนออกก่อนแล้วก็หมุนใส่ใหม่หมุนเข้าไปตรงๆนะครับ รู้สึกว่าฝืดทั้งหมดเลย เดี๋ยวนะ ตัวไหนเป็นตัวไหนเนี่ย อ๋อ น่าจะเป็นตัวนี้ครับตัวที่ ปลายตัด ส่วนตัวอื่นจะเป็นตัวแหลม มิน่าล่ะครับ มิน่ามันถึงเข้าไม่ได้ ลองดู อ่ะหมุนครับโอเค อันนี้ เข้าง่ายเลยครับอ่า ทีนี้ น็อตอีกสี่ตัวครับยึดครับ ยึดฝั่งนี้เอาไว้ ยึด อีกสี่ตัวครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่า ฟิวส์ทำงานไหมนะครับเพราะว่าอย่างที่ผ่านมา ผมวัดกระแสมันไม่ขึ้นเลยนะครับอย่างเช่นผมจะวัดแอมป์ ของ ถ่านแบตเตอรี่แบบนี้นะครับ แบบแบบนี้นะ นะครับคือขึ้นแต่โวลต์แต่กระแสไม่ขึ้น ก็คือฟิวส์มันขาดครับ ตอนนี้เราใส่ฟิวส์แล้วดูซิว่ากระแส ในเนี้ยนะครับจะมีเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คือผมก็ไม่ได้เรียนช่างไฟนะครับอันนี้ออกตัวไว้ก่อนเนาะผมไม่ใช่ช่างไฟนะครับบางทีผมอาจจะพูดผิดพูดถูกนะนะครับเกี่ยวกับ ไฟอะไรต่างๆแต่ก็พอมีพื้นฐานเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็วันนี้เอามาแนะนำนะครับ โอเค น่าจะได้แล้วครับอ่าลองเปิดลองเปิดดูครับไฟขึ้นไหม โอเคไฟทำงานครับ มาเดี๋ยวเรา ลอง เสียบสายนะครับ ก็ รูนี้นะครับ ดำนะครับสายคอมมอนเนาะเสียบลงไป สายแดงนะครับปกติเราต้องเสียบรูนี้นะครับ ปกติเราต้องเสียบรูนี้แต่ตอนนี้เราจะวัด กระแสนะครับซึ่งวัดแอมป์เนาะผมก็จะ ย้ายย้ายมาย้ายมาวัดด้านนี้นะครับย้ายมาวัดด้านนี้ ก็ เสียบลงไปครับ เสียบยากเดี๋ยวนะ เสียบไม่ลง อืมนะครับ คือคือถ้าเราเสียบด้านนี้ก็คืออ่ามันสามารถที่จะทนทนกระแสได้สิบแอมป์อย่างเงี้ย นะครับทนกระแสได้สิบแอมป์ แต่ ถ่านแบบเนี้ย ก็ ก็น่าจะ มีกระแสน้อยมากนะครับมีกระแสน้อยมากบางทีเราสามารถที่จะ ใช้ใช้ช่องนี้ได้นะครับที่ว่าหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับเพราะว่าตรงนี้ก็เขียนเขียนว่าหกร้อยมิลลิแอมป์ นะครับดังนั้นแล้วก็สามารถที่จะวัดช่องนี้ได้ นะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเบื้องต้นผมใช้สิบแอมป์ไปก่อนดูว่าจะขึ้นเท่าไหร่นะครับ ทีนี้จะวัดกระแสใช่ไหมผมต้องอ่าหมุนไปที่แอมป์เลยนะครับอ่าเอาแรงๆไว้ก่อนนะครับเผื่อเดี๋ยวกลัวฟิวขาดอีกนะครับ อืม อืมนะครับอ่า ดี ซี นะครับขึ้น ดี ซี แล้ว ดี ซี ก็ วัด วัดฐานนะครับ A นะครับอ่า แอมป์ โอเค อ่ะลองดูครับ ลองดูสิ คือสาเหตุที่ผมตั้ง ตั้งเอ่อสิบแอมป์นะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว สาเหตุที่ผมเลือกช่อง สิบแอมป์ก็กันฟิวขาดอีกนะครับเราตั้งสูงๆไว้ก่อนคือถ้าเราตั้งต่ำๆนะครับก็คือหกร้อยหมายถึงว่าถ้าหากว่าผมใช้สายเสียบเสียบสายแดงเสียบด้านนี้นะครับมันฟิวอาจจะ เสี่ยงกับการขาดได้ดังนั้นแล้วเราเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับโอเค อ่ะ ทีนี้ ลองวัดดูครับ โอเค โอเคมานะครับโอเคนะครับฟิวก็ทำงานปกตินะครับ ก็ อันนี้ก็ ฟิวสิบแอมป์นะครับทำงานปกติ อันนี้ผมก็ย้ายมาที่นี่เหมือนเดิมเนาะนะครับ อันนี้ก็ มา ให้ดูนะครับการเปลี่ยนฟิวส์ดังนั้นแล้วนะครับมัลติมิเตอร์แบบนี้นะครับปกติมันก็จะมีโอกาสที่จะขาดได้บ้างนะครับเราก็สามารถที่จะ ซื้อฟิวส์มาเปลี่ยนเองได้นะครับดังนั้นแล้วเราก็ดูว่า ขนาดของฟิวส์ที่อยู่ภายในเราจะใช้ขนาดไหนอันนี้ก็อยู่ที่มัลติมิเตอร์ของ ของของพวกเรานะครับมันก็จะมีเขียนติดอยู่ก็ ถ้าไหนที่มีร้านอิเล็กทรอนิกส์อยู่ใกล้ๆก็น่าจะ ซื้อราคาต่ำ กว่าที่ผมซื้อนะครับน่าจะราคาถูกกว่าอันนี้ผมซื้อทางออนไลน์นะครับก็จะเสียค่าขนส่ง เสียค่าขนส่งก็ ถ้าท่านไหนที่อยู่ในเมืองนะครับมีร้านอิเล็กทรอนิกส์ก็น่าจะราคาถูกกว่าเนาะ ครับวันนี้ก็มาแนะนำนะครับในการเปลี่ยนฟิวส์ของมัลติมิเตอร์นะครับง่ายๆเนาะนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะทำได้ นะครับ ยังไงก็ เรามีสาระอะไรดีๆก็จะ ถ่ายอัดคลิปมาให้ทุกท่านได้รับชมกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ